นายเป็นใครเนี่ยนายเหมือนไอรี ไอรีไม่เสียชีวิตไปแล้วฉันคือใครวะ คือเร็วๆดิคือฉันขาวอ่ะไปไปดีกว่า ฉันชื่อยังกบ เตรียมตัวซะไม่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  ไม่ไม่ใจเย็นใจเย็น มันมันมัน นาย นายจะไอ้นี่ไม่ได้นะนายจะฆ่าฆ่าฉัน ไว้ไม่ได้นะ เออทำไมวะ โอ๊ย ประสบ เดี๋ยวฉันก็ตายดิเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมอนโลเนี่ย โอ้ อ๋อ ดัน นายจับฉันที่ได้ด้วยกันเดี๋ยว หัวฉันแดง